Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันในเดือนธันวาคมนี้กันค่ะ ความรักของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน จะเป็นยังไงนะคะ Six of Cups นะคะ หกถ้วยค่ะ Ten of Wands นะคะ The Devil ค่ะ ความรักของชาวธาตุดินนะ ในเดือนนี้แอนรู้สึกว่าชาวธาตุดินคุณจะ เขาจะหึงหวงคุณมาก เขาจะหวง เขาจะแบบโฟกัสคุณหนักมากๆ แบบหนักมากๆจริงๆนะคะ ในเดือนนี้อะ ดูแลคุณเกือบทุกอย่าง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีความนิ่งๆอยู่บ้าง ทำเหมือนไม่สนใจ เหมือนแบบ มีเรื่องที่ต้องโฟกัสเยอะแยะมากมายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาดูแลคุณมากนะ เขาโฟกัส เขาให้ความสำคัญ เขาจะทั้งรัก ทั้งหวง แล้วก็ใส่ใจดูแลคุณน่ะ แต่แอนรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นน่ะ อาจจะเป็นการแบบ ทำเหมือนไม่ได้ดูแลขนาดนั้น ก็ไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น แต่จริงๆเนี่ย ชาวธาตุดินคุณจะถูกแบบ ดูแลใกล้ชิดนะคะ อย่างดีเลยนะ แล้วก็คนนี้ก็คือหวงคุณมาก ชาวธาตุดินนะคะ สำหรับใครที่รอการกลับมาของใครสักคนอยู่ คนที่คุณไม่เข้าใจกันนะคะ ผิดใจกันไปเนี่ย ในเดือนนี้เขาก็จะกลับมานะ เป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่มีประเด็นกัน เขาก็จะกลับเข้ามาหาชาวธาตุดินในเดือนนี้นะคะ ไพ่เดทนะคะ สามเหรียญค่ะ Three of Pentacles The Magician นะคะ มีใครสักคนที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ชาวธาตุดิน คือเขาเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขากำลังคิดหาวิธีนะคะ กำลังวางแผน ต่างๆ ซึ่งแอนรู้สึกว่าเป็น เป็นการวางแผน วางแพลน หลายอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาคุยกับคุณ เข้าหาคุณ หรือแม้กระทั่งแบบ เข้ามาเคลียร์กับคุณ เพื่อที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จบลงแล้วนะคะ ยังไม่ได้จบนะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ เขาโฟกัสคุณหนักมาก ใช่ เป็นเดือนที่เขาโฟกัสคุณหนักมาก ไม่ใช่แค่การให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจคุณเท่านั้นนะ แต่เขากำลังจะเข้าหาคุณในเดือนนี้ เขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่า มีการ action อะไรสักอย่างที่เป็นการแสดงออกให้คุณ ได้รู้ใจเขามากขึ้น หรือว่าให้คุณได้รู้สึกว่าเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าเขาทำเหมือนแบบไม่สนใจคุณเดือนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ มีแนวโน้มจะได้เคลียร์ใจกันนะคะ The Tower นะคะ Five of Wands ค่ะ Ten of Swords นะคะ ใต้สำรับนะคะจะเป็น The Hangman ค่ะ The Hangman นะคะ ชาวธาตุดินเดือนนี้ถ้าความสัมพันธ์ของคุณคุณคิดว่าจบลงไปแล้วอะยังไม่ได้จบจริงๆนะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีมีความไม่เข้าใจกับใครอยู่เนี่ย คุณก็จะได้เคลียร์ใจกัน เขา แอนว่าเขาต้องการที่จะเข้าหาคุณ อาจจะเป็นการติดต่อคุณมาแบบกระทันหันนะคะ หรือแบบ ที่คุณไม่ได้ตั้งตัวอาจจะไม่ได้มีการนัดหมายคุณอยู่ดีๆก็ติดต่อสื่อสารมาหาคุณเลยได้เหมือนกัน จังหวะเวลาที่คุณและเขาไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นกังวลนะ ชาวธาตุดิน แอนว่าเขาเครียดเรื่องของคุณมากๆ คือในเดือนนี้เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ย เขาเครียดในเรื่องของคุณมากๆนะคะ แต่มีไพ่ The Hangman คือแอนรู้สึกว่า เขาอะ เข้าใจคุณมากขึ้นหรือ เอ่อ จังหวะที่เขาอาจจะมีความยังไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเข้าหาคุณในเดือนนี้ อาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งตัว เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณคาดไม่ถึง อืม ซึ่งจะเด่นว่าถ้าคุณไม่เข้าใจกันเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เข้าใจกันนะ เป็นเดือนที่เขาค่อนข้างกังวลในเรื่องของคุณมากๆนะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ จะจบลงจะพังลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเนี่ย แอนว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ามีไพ่ The Magician นะของชาวธาตุดิน แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย เขากำลังคิดแผนการนะคะ หรือว่ากำลังหาทางที่จะ ง้อต้องการคืนดีต้องการไปต่อนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยรู้สึกวางใจเขาหรือเชื่อใจเขาจริงๆ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินที่ติดชะงักในเดือนนี้คุณจะได้ไปต่อกันนะคะ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอ๋อติดชะงักมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะได้ไปต่อกันในเดือนนี้นะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ความรักของชาวธาตุดินต่อ เป็นเดือนที่คุณจะถูกคลั่งรักมากๆ อย่างที่แอนบอกอะคือเขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณมากๆ จริงๆอะคุณมีทางเลือกนะ คุณเป็นคนที่มีทางเลือก หรือว่าเขาอาจจะเข้ามายื่นแบบทางเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้กับคุณก็ได้ คือเขารู้ว่าชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็สามารถมีตัวเลือกได้ คือคุณก็คือมีเสน่ห์เลยนะคะ ใช่ เหมือนเขาอะคลั่งรักคุณมาก เขาต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ ให้ยอมจำนนนะ คือเขาเหมือนยอมรับหัวใจตัวเอง เดือนนี้ชาวธาตุดินถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเขาดูไม่ไม่ค่อยเปิดให้คุณหรือว่าคุณไม่แน่ใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ เขาจะมีการ action มีการเข้าหาคุณมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนคนนี้เนี่ย เขาจะยอมรับความรู้สึกของตัวเขาเอง แล้วก็แสดงออกชัดเจนเลยอะว่าคลั่งรักชาวธาตุดินนะคะในเดือนนี้ หลังจากที่อาจจะมีการนิ่งๆมาสักระยะหนึ่งแล้วอะแต่ในเดือนนี้นะคะ เขาจะมีการแสดงออกมากขึ้น ขอดูนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะแนะนำอะไรความรักของชาวธาตุดินในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ Regeneration นะคะ Meeting ชาวธาตุดินเดือนนี้นะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดว่าคุณจะได้เกิดใหม่ คือความสัมพันธ์ของคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะ จะมีการแบบเกิดใหม่นะคะ เริ่มกันใหม่เลยอะ่ะ คือเริ่มกันใหม่เลยจากความรักที่เคยพังไปแล้วนะคะ ความรักที่เคยไม่เข้าใจกันหนักๆ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ในเดือนนี้ชาวธาตุดินคุณจะได้เกิดใหม่นะคะ ในเรื่องของความรัก เป็นการเริ่มต้นใหม่เลย แล้วก็มีไพ่ของการซ่อมแซมความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้นะคะมงบอกว่าการซ่อมแซมความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่การแบบ คือมันเป็นการซ่อมแซมแล้วดีขึ้นแล้วมั่นคงขึ้น ความสัมพันธ์จะถูกแก้ไขได้รับการแก้ไขนะคะ คุณจะได้รับรู้ความจริง คุณจะได้รับรู้ความจริงของความรู้สึกของเขานะคะ ชาวธาตุดินเดือนนี้คุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขา ได้รู้ความจริงนะคะ ได้รับรู้แบบ เออเขาอาจจะมีการมาเปิดใจกับคุณนะ เปิดเผยความรู้สึกกับคุณนะคะ แล้วก็คุณและเขาก็จะได้เริ่มต้นใหม่กันในเดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ชาวธาตุดินจะเด่นในการเกิดใหม่ เริ่มใหม่ ฟื้นคืนนะคะ การคืนดี การเยียวยาความสัมพันธ์ และก็ความจริงที่คุณจะได้รับรู้นะคะ ได้รู้ใจหรือว่าความสัมพันธ์มีความชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ โอเคนะคะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ